มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำใจเผื่อไว้เลยนะคะ ค่าแรง 400 อาจไม่ทันตามสัญญา ค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาททั่วประเทศนั้นอาจจะไม่ทันตามสัญญาที่เคยให้ไว้ 1 ตุลาคม 2567 จะมีมาตรการปรับขึ้น ค่าแรง แต่การประชุมบอร์ดค่าจ้างช่วงหลังมีอันล่มบ่อยนะคะ เนื่องจากองค์ประชุมไม่ครบ แม้ว่าล่าสุดจะมีการนัดลงมติวันที่ 24 กันยายน หลังกรรมการค่าจ้างตัวแทนแบงก์ชาติถอนตัวค่ะ ปี 2567 นะคะ มีการปรับขึ้นค่าแรง 3 ครั้งใน 1 ปี เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้ว่าก่อนหน้านี้มีการปรับค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท แต่ว่าอยู่ในกลุ่มของธุรกิจโรงแรม บางจังหวัดนำร่อง หลายคนมองว่าค่าแรงของกลุ่มเหล่านี้สูงกว่าที่กำหนดอยู่เดิมอยู่แล้ว ที่ผ่านมามีเสียงสะท้อนถึงความเป็นห่วงต่อผู้ประกอบการขนาดเล็กที่เสี่ยงแบกรับค่าแรง 400 บาทไม่ไหวนะคะแต่ว่าในทางการเมืองนั้น นโยบายที่พรรคเพื่อไทยได้หาเสียงไว้ก็อาจจะสร้างผลดีและผลเสียให้กับลูกจ้าง ที่ต้องจับตาบทสรุปค่ะ การประชุมที่ล่มบ่อยของบอร์ดค่าจ้าง พิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาท รองศาสตราจารย์ดร.กิริยา กุลกงการ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ที่ศึกษาด้านแรงงานมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องปกติ แม้ว่า 24 กันยายนนี้จะมีการพิจารณารอบใหม่ก็ไม่แน่ใจว่าจะทันให้คณะรัฐมนตรีนั้นพิจารณาเริ่มใช้วันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี้ การประชุมมาแล้ว 2 ครั้งแสดงถึงความผิดปกติอย่างมาก แต่ก็ดูเป็นเรื่องของการเมืองที่เข้ามาแทรกแซง เห็นได้จากการประชุมรอบแรกล่ม เกณฑ์การพิจารณาปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ 400 มีการกำหนดให้ธุรกิจมีพนักงาน 200 คนขึ้นไปปรับขึ้น แต่ถ้ามองในความเป็นจริงธุรกิจเหล่านี้ ถ้านายจ้างมีศักยภาพมากพอ จะนำหุ่นยนต์มาใช้แทนแรงงาน แต่ที่เขาต้องใช้แรงงานจำนวนมากเนื่องจากศักยภาพในการผลิตยังเป็นรูปแบบเก่า เช่นธุรกิจแปรรูปอาหารทะเลหรือว่าผลิตภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ การปรับค่าแรงในรอบนี้ควรพิจารณาเกณฑ์ที่ผลกำไรของธุรกิจเป็นหลัก เพราะถ้ามีผลกำไรมากก็มีโอกาสที่จะจ่ายค่าแรงได้มาก หากประเมินความเป็นไปได้การปรับขึ้นค่าแรง 400 บาททั่วประเทศไม่ได้ตามเป้าหมาย ควรเร่งเข้าไปดูการจ้างงาน หรือว่าจ้างแรงงานชั่วคราวมากกว่า แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งหากมีการปรับขึ้นค่าแรง 400 บาททั่วประเทศจะทำให้นายจ้างหันมาจ้างงานแบบแรงงานชั่วคราวมากขึ้น เพื่อที่จะลดต้นทุน สิ่งที่รัฐบาลต้องทำระยะยาวไม่ใช่เพียงค่าแรง แต่ควรสนับสนุนนายจ้างให้มีกระบวนการผลิตในรูปแบบใหม่ๆ อย่างที่สากลยอมรับมากขึ้น ขณะเดียวกันต้องพัฒนาแรงงานให้มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่รวมถึง พัฒนาการเรียนการสอนให้แรงงานรุ่นใหม่มีความรู้ความสามารถแข่งขันได้กับทุกประเทศทั่วโลก ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ